สวัสดีครับ วันนี้น้องภูผาพามาเที่ยวนะครับ เราก็นั่งรถไฟกันเลย
อ๋อนั่นเราเล่นตอน ชนที่
อ๋อชนพี่เลยนะครับ ภูผาก็รีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อยวันนี้เล่นรถไฟ ที่ไหนครับ เซ็นทรัลอะไร
เวสเกต
เซ็นทรัลชลบุรีจ้า ไหนนั่งสบายยังไง ไหนนอนได้ไหมนอนหัวทางคุณแม่ได้ไหม นอนได้เลยไหม อืม ของภูผาก็
คนก็เยอะนะ
ดูนะครับ รถไฟก็วิ่งไปแล้วครับวันนี้ได้นั่งรถไฟนะครับ ของภูผาก็นั่งรถไฟอีกแล้ว
ระวังนะลูกหัวชนไอ้นี่นะ
เด็กรถไฟ ระวังหัวชนข้างๆนะ ห้ามเอามือออกไปนะ โอ้มาแล้วผ่านวิ่งผ่านสวนสนุก อุ้ยอันนี้ที่มี
นี่ไง
เบี้ยวหรือเปล่า สวนสนุกเบี้ยวรถไฟหรือเปล่าอุ้ยมีรถไฟอีกแล้ว ผาครับ ฮะ
เอานี้ถ่าย
ผามาแล้วครับ รถไฟมาแล้วตอนนี้รถไฟกำลัง เข้าทางอยู่นะครับ ตีโค้งอยู่นะครับรถไฟ ตีโค้งมากมาย เฮ้ย เสียงกระดิ่ง มีเสียงกระดิ่งด้วยเพื่อนๆ ภูผาเข้ามาเอาเข้ามาเอามือเข้ามา ห้ามเอามือออกนอกรถไฟ เอาฝารถไฟตีโค้งแล้วครับ เชงเชง โอ้โหสนุกมากเลย
จริงๆตรงนี้
เพลินเพลินไหม นั่งรถไฟนี้เพลินไหม เพลินเหรอ เอ้ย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  ถูกใจถูกใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้มีปลา
มีอะไรนะ อ๋อมีปลาด้วยเหรอตรงนั้นเหรอ ภูผาดูเขากิน
คนอย่างเยอะ
ข้าวกันน่ะเยอะเลยใช่ไหม ไปแล้ว
นี่ 200
ฮะ
ก็แบรนด์ตรงนั้นเลย
ไง
ไหนครับ
กำลังดูล้อรถไฟอยู่
รอรถไฟอยู่เหรอ นี่เลโก้เจอแล้ว โซเลโก้
รถเลยก็
มาป่ะเดี๋ยวมาไหม เดี๋ยวน้องภูผามาไหม
การ์ตูนก็มี
อ๋อการ์ตูนก็มีเหรอเฮ้ยรถไฟร้องแล้ว รถไฟร้องไงนะ โอ้โห ดูรถไฟตีโค้งครับเพื่อนๆดู รถไฟตีโค้งเข้าซอยแคบครับ นี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลชลบุรี อันนี้มีฮาร์เบอร์แลนด์หรือเปล่านี่ไง เฮ้ยมีบีโอรถไฟหรือเปล่า
ไม่มีผมไม่เจอตัวนี้มาก่อน
อ๋อไม่เจอโซนนี้ใช่ไหม
ใช่ที่พ่อพาดูอ่ะ
ก็คือยังไม่มีโซนนี้เนาะ ใช่ไหม
ใช่ยังไม่มีตัวนั้นอยู่
อ๋อยังไม่มีเนาะ
น้องน้องยังหัวออกไปโดนพี่เขา
ฮาร์เบอร์แลนด์ฮาร์เบอร์อุ้ยอุ้ยสัตว์ประหลาด ของเล่น
ขนมให้กิน
อ๋อ โทรศัพท์อยู่ที่
เครื่องยาวหรือเครื่องสีน้ำเงิน
ไปเลยฮาร์เบอร์แลนด์
จริงๆต้องวน
อันไหน สนุกไหม นั่งรถไฟเนี่ย นั่งรถไฟสนุกไหม
ถึงแล้วเหรอ
ยังจ้า รถไฟจอดแวะสถานีจ้า มาแล้วจ้า
ซีเคเจอแล้ว
อ๋อพีเคเหรอ จริงเหรอเดี๋ยวมาดูไหม
แพงมากให้เป็นพันเลยค่ะ
ได้มาดูมา โอ้โห
รอให้บอกดิเดี๋ยวก็รอให้
รออะไรแน่
เออ พูดไม่เพราะเลย เดี๋ยวไปกดตังค์มาซื้อเลยนะโอเคไหม ระวังหัวเด้อ ระวังหัวเด้อ ไปแล้วจ้ารถไฟมาเข้าซอยเล็กซอยแคบจ้า เก่ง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  โอ้โหเก่งเก่ง รถไฟวิ่งผ่านร้านพิซซ่าได้ยังไง
หมาลิงสัตว์ประหลาดนี่ไงที่ลูกอยากได้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ลิงแขนขายาวใช่ป่ะหรือปลาหมึกนะที่ลูกจะเอา
ฮาร์เบอร์แลนด์ฮาร์เบอร์แลนด์ ฮาร์เบอร์แลนด์ แลนด์ฮาร์เบอร์แลนด์
เห็นรถไฟด้วยหนูในกระจก
อยู่ในไหนนะ
จก
อ๋ออยู่ในกระจกนี่นะเป็นรถไฟนะ โอ้รถไฟมาซิกแซกดูดิ ตีโค้งใหญ่เลยอ่ะ เพื่อนๆดูสิ คนขับนี่อย่างเทพอ่ะ คนขับนี่อย่างเทพอ่ะภูผา
ถึงแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆนี่ บ๊ายบาย โอเค เบอร์เลนหาเบอร์เลน
เอ้า
เบอร์เลน
อุ้ยถึงแล้ว
ไป
อยากเล่นยังอยากเล่นกันพี่ๆเหรอแม่เปิดแม่มองไม่เห็นมา ค่อยๆลง
พาไปรีวิวข้างหน้าก่อนไหม หรือจะเล่นก่อน
บ้าน แม่บอกว่าเจอ แม่ไม่เคยเห็น
ใช่แม่ไม่เคยเห็นเลย
ไหนเป็นไง เล่นสนุกไหม
โหโคตรซิ่งโคตรแซกเลยแจ็คเลยอ่ะพี่
โอ้
กำลังหล่น
Baby boy ทำอะไรอยู่ ระวังหล่นนะขึ้นมานั่งเลย นั่งบึ้นๆดิ
ทำไมอ่ะ
เท่เลย
อ้าเดี๋ยวชวนกับพี่ลูกให้พี่เล่นด้วย
โอเคอ่ะพี่ขับไปดูหน่อย โอ้ ไป สนุกจังเลย วืนวืนวืน โอ้สนุกจริงเลยขึ้นไปนั่งเลยขึ้นไปนั่งข้างบน ขึ้นไปนั่งเป็นคนขับเลย เด็ก ภูผาไปไหนครับ
ไปก่อนตะเมน
อ๋อไปเกาะเสม็ดเหรอ
โอ๊ย มันได้เรียนตอบแล้ว
เชิญประชาชน เชิญประชาชนขึ้นเลยอ่ะพ่อขึ้นเลย ขึ้นเลย
พี่บอกมันมีเป็นอยู่ดี
ไปเลย
ถึงนี้ดู
วืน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 ว
รถจะออกืแล้วเหรอ
น
ยิงแม่โรงแรม
ไหนดิ
รถจะออกแล้วเหรอ
เช็คล้อเช็คล้อก่อน
อยากเอามือเข้ามา
อ๋อ เป็นไงสวยไหมคันนี้สวยไหม
เออ
โอเค
ดูล้อ
ล้อเป็นไง มา
ไปไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว ไหนไหน
เจอล้อ
เช็คเครื่องอยู่นะครับ
ดูด้านหลังล้อ
ไหนครับ ชอบใช่ไหม คนขึ้นแล้ว โอเค ไปภูผากลับบ้านกัน โก้ สู้ๆหน่อยทำเยี่ยมหน่อย ทำเยี่ยมยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ โอเค <laughs> หมดแรง บ๊ายบายเพื่อนเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย